สวัสดีค่ะ วันนี้ไหมจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมวันหยุดนะคะ ว่าวันหยุดเนี่ยเราไปทำอะไรกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะพ่อแม่สามีก็เลยชวนไปทานบาร์บีคิวกันนะคะไหมก็แบบโอ้ยวันนี้ดีใจค่ะแบบแดดดีอากาศออกคือวิวสวยนะคะ วันนี้ 17 องศานะคะ ปกติแล้วนะคะ คนที่นี่นะคะ เวลาแดดออกเขาก็ชอบออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนต้องรีบออกไปทำกิจกรรมข้างนอกค่ะ นี่เลยค่ะถึงแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศวิว ระเบียงนอกบ้านนะคะ ที่บ้านพ่อแม่สามีนะคะ ไหมก็ถึงแล้วก็เลยรีบจัดจานนะคะ ช่วยเขานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เราต้องมีส่วนร่วมนิดนึงค่ะทุกคน วิวคือวันนี้คือแบบโอ้ยมันเลิศมากค่ะอันนี้ก็เป็นเตานะคะ ที่เราใช้ ปิ้งบาร์บีคิวนะคะไหมก็นั่ง ฟินบรรยากาศค่ะ คืออากาศดีเวอร์นะคะ วันนี้อันนี้คือพ่อสามีค่ะทุกคน พ่อสามีเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวมากๆเลยนะคะไหมก็เลยได้ เขาเรียกว่าได้บุญบารมีจากสามีนะคะ คือได้กินอาหาร คืออร่อยอร่อยตลอดเวลาที่มาเยี่ยมท่านนะคะ เขาก็จะ นี่เลยอันนี้คืออะไรเขาก็จะแบบ present เต็มที่นะคะ อันนี้คือทานแค่4คนนะคะ ทุกคน ดูค่ะพ่อแม่สามีคือตั้งใจทำมาก เสร็จแล้วค่ะจริงๆแล้วคือพ่อสามีเขาจะเสิร์ฟใหม่นะคะ แต่หมายบอกไม่เป็นไรเราเดินไปหยิบเองดีกว่าเราเกรงใจนะคะ เขาก็แบบ present เต็มที่นะคะ ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรก็จะมีเนื้อหมูเนื้อแกะนะคะ จริงๆแล้วใหม่ไม่ชอบกินเนื้อแกะนะคะ แต่ว่าสามีเขาชอบกินเนื้อแกะมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันนะคะ มันฝรั่งนะคะ เขาก็จะเอาไปอบเนาะแล้วก็จะมีพวกซอสอะไรของเขาไม่รู้ค่ะใหม่ก็แบบอร่อยดีนะ แล้วพ่อสามีบอกว่า เนี่ยก็มีกระเทียมอะไรไม่รู้ค่ะ เยอะไปหมด แล้วก็เลยมีครีมซอสนะคะ เขาบอกว่าใส่ครีมซอสซี่ใหม่ก็โอเค นี่ค่ะ คือทานเยอะมากค่ะ จะบอกว่าจะลดความอ้วนช่วงหน้าร้อนก็คงไม่ได้ลดนะคะ ทุกคน ทานเสร็จนะคะ ก็แบบแล้วแม่สามีก็เสิร์ฟด้วยเหล้าปั่นต่อค่ะ